อย่าห้าว อาจารย์เฉลิมชัยเตือนหมอปลา ทำดีปกป้องศาสนา แต่อย่าห้าว ทำอะไรใช้สติ จากกรณีหมอปลามือปราบสัมภเวสี พร้อมด้วยภรรยาและกองทัพสื่อ บุกเข้าตรวจสอบหลวงปู่แสง พระเกจิชื่อดังอายุ 99 ปี หลังจากได้รับร้องเรียนจากหญิงสาวรายหนึ่งที่อ้างว่าถูกลวนลาม จนกลายเป็นกระแสตีกลับถึงพฤติกรรมของหมอปลาว่าไม่เหมาะสมล่าสุดค่ะ อาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ ศิลปินแห่งชาติ ชาวจังหวัดเชียงราย ผู้สร้างวัดร่องขุ่น ได้พูดถึงกรณีที่หมอปลา ในกรณีที่บุกไปตรวจสอบหลวงปู่แสง จังหวัดยโสธร โดยอาจารย์เฉลิมชัยได้เผยแพร่คลิปวิดีโอยาว 1.40 นาที รายละเอียดดังนี้ค่ะ แก่แล้วแต่งานนี้เครียด อยากจะฝากถึงหมอปลาต้องระมัดระวัง ห้าวเหลือเกิน คิดหน่อย ใช้สติหน่อย ไม่ใช่ใครส่งคลิปมาก็ห้าวไปลุยเลย บุกเลย พี่เป็นห่วง ที่ผ่านมาทำมาดีแล้ว ช่วยปกป้องพระศาสนา แต่ว่าการลุยแบบขาดสติ ต้องระวังทั้งกิริยามารยาท ต้องระวัง ดังแล้วมีคนติดตามเยอะ ขึ้นได้ก็ร่วงได้ ดับได้ จำเอาไว้ ว่าอย่าห้าวมากเกินไป อย่าบุกแบบขาดสติ ต้องคิดให้รอบคอบ อย่าไปฟังคนสรรเสริญเยินยอ เพราะคนดังแล้ว ดับก็มีให้เห็นเยอะแยะ ต้องระมัดระวัง หลวงพ่ออายุขนาดนี้แล้วยังเป็นอัลไซเมอร์อีก จะไปเอาอะไรกับท่าน ทำไมไม่คิดถึงสิ่งที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาทั้งชีวิตของท่านล่ะ อย่าไปด่วนตัดสินใจ เอะอะก็บุก ระวังจะล้มเอาได้นะ ขอเตือน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ